สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง KR นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ก็เครื่องเดิมๆนะครับ แต่กำลังจะมาแต่งซิ่งกันแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูการประกอบ ช่วงล่างไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงบนยังไม่ได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวตีปอกคว้านลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูต่อนะครับ ช่วงบนนะครับ อันนี้เราก็ประกอบช่วงล่าง ช่วงล่างก็มีเกียร์กระปุกเกียร์นะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้ข้อเหวี่ยงแล้วก็ เปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ มันก็จะแน่นนะครับ อันนี้ก้านแท้เจแปนด้วยไม่ต้องกลัวขาดเลยครับ วิ่งถึงประมาณ สัก170 180ก็ยังเอาอยู่ได้สบายๆครับ เนี่ยครับก็ อันนี้ตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ การค่อนข้างจะใหญ่นะครับรองรับกับ รถที่รอบสูงๆเลย ทีนี้มาดูการประกอบ ก้ามปูเกียร์กันครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยประกอบครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะถนัดแต่4จังหวะแล้วก็พวกเวฟนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า ก้ามปูเกียร์มันอยู่ ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เข้าไป แต่จริงๆแล้วไม่ยากหรอกครับ ดูตรงเนี้ย ครับ มันจะต้องหันมานะครับ เข้าหากระปุกเกียร์ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราซูมเข้าไปนี่ครับ เนี่ยเอาช่วงเนี้ยครับ เข้าหาตรงนี้นะครับ เข้าหามัน อ๋อตัวที่หนึ่งใส่ไปแล้ว ทีนี้ตัวที่สอง ครับ หย่อนเข้าไปเลย ก็จะมีน่าจะ6เกียร์นะครับก้ามปู3ตัวเลยนะครับ ก็ตัวที่3นะครับ ก็น่าจะอยู่สภาพนี้นะครับ เพราะว่า ทุกอย่างนะครับ มันต้องเข้าหา กระปุกเกียร์ ถึงคุณจะใส่กลับทางใส่ผิดทาง ยังไงก็ใส่ไม่ได้แน่นอน นะครับอันนี้เอามาไว้ตรงที่ผมประกอบเลยจะได้เห็นชัดนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ต่อไปก็เอากระปุกเกียร์ใส่เลยนะครับ ใส่ ไม่ใช่กระปุกขออภัยครับสลักนี่ครับสลักกระปุกเกียร์ นะครับ มันก็จะมีรูนะครับ รูนะครับนี่ครับทะลุเลยมองทะลุได้เลย อันนี้น่าจะให้น้ำมันเครื่องเข้านะครับ เข้าไปเลี้ยงได้นะครับ ก็ ค่อยๆใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บ นี่ครับ ทีนี้ก็ลองหมุนเกียร์ดูนะครับ สำหรับเกียร์ใครที่ประกอบไม่เป็นนะครับ ก็ลองเข้าเกียร์ดู นี่ครับ หมุนดูหมุนดูให้หมดเลยนะครับ เนี่ย เข้าได้แล้วหมุนได้แล้วนะครับไปได้หมดเลยซ้ายขวา ทีนี้ก็ จะประกอบ แข้งกลางนะครับ หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ แข้งกลางตัวนี้นะครับก็จะ ไม่มีประเก็นใช่ไหมมีไหมตอนรื้อมา มีเหรอ มีไม่มีเนี่ย นี่ครับแข้งกลาง อันนี้น่าจะเป็น ประเก็นฝาคาร์ดนะผมลองใส่ให้ดูอ่ะ เนี่ยมันไม่ใช่ประเก็นแข้งกลางอ่ะเอาแข้งมา วางเลย นี่ครับ น่าจะเป็นประเก็นฝาคาร์ด หรือฝั่งคาร์ดมากกว่านะครับ อยู่ทางไหนเนี่ย นี่ครับทางนี้ อันนี้เป็นประเก็นฝาคาร์ดนะครับไม่ใช่ประเก็นแข้งกลางเพราะว่าแข้งกลางไม่มีประเก็น นะครับ ก็เอากาวมาเลย ก็จัดการทากาวเลยนะครับ เดี๋ยวเจาะกาวก่อน กาวค่อนข้างเหนียวครับ นี่ครับ ก็ทากาวไล้ไปบางๆนะครับ อันนี้สังเกตนะครับมันเป็นสี ออกแดงๆนะครับ เหมือนจะสนิมกินก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าน้ำไม่ได้เข้ามาในนี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นสีเหล็กนะครับรถเก่าๆที่ว่าใช้งานมาสึกหรอนะครับ ก็ทากาวก่อน เราจะทาแค่ฝั่งเดียวแค่นั้นแหละครับอีกฝั่งหนึ่งเราจะไม่ได้ทานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวประกบแล้วมันก็จะปิ้นออกนะครับไม่ไปไหนหรอกครับกาวปิ้นออกครับไม่ด้านนอกก็ด้านในนะครับ ก็ ตรงกลางก็ทายากหน่อยครับ ก็ทาบางๆก็พอแล้วครับไม่ต้องทาเยอะ ไม่ได้กลัวเปลืองนะครับแต่เดี๋ยว มันเข้าไปในเครื่องแล้วมาไปอุดไปอะไร อันตรายครับตรงนี้ ก็ข้ามมาทาฝั่งนี้ต่อนะครับ ทาหมดแล้วครับ ทีนี้เราก็จะยกแค่กลางประกบกัน ประกบเลย ประกบเลยครับหมดแล้วครับ หมดแล้ว ปึ๊บ ก็ใช้ด้ามนะครับ ด้ามมันเป็นยางนะครับค่อยๆ เคาะลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ สุดแล้ว อันนี้สนิทแล้วนะครับ ทีนี้ก็ล็อกน็อตฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับสังเกตว่าจะสนิทแล้วนะครับ น็อตก็ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวหลงครับมัดไว้อย่างดี ใส่ไม่ผิดที่แน่นอนครับ ตรงไหนมีน้ำมัน นี่ครับที่มีแหวนอย่างนี้นะครับมันจะใส่ตรงฝาปิด balance ครับ ก็ไอตรงที่ไม่มีแหวน ก็น่าจะอยู่ภายนอกนะครับ นี้ก็ลองก่อน ยาวเกินนะครับ สั้นไป ยาวไป น็อตมันจะไม่เท่ากันเลยนะครับนี่ครับดูนะครับ มันจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ ก็ต้อง วัดเอาอะครับ หนึ่งตัวใส่ถูกแล้วครับ ตัวที่สองก็ใช่ ตัวที่สาม ยาวไป นี่ครับก็วนๆหาเอาเดี๋ยวก็ต้องเจอ สักตัวแล้วครับที่มันกึบของมัน นี่ ยาวไป ใส่ลองกันเป็นสนุกเลยครับทีนี้ <laughs> ไม่ตรงสักที นี่แค่หาตำแหน่งน็อตผมก็ว่าเกือบ5 นาทีนะ ใช่ไหม มันไม่เจอรูของมันสักทีครับ นี่ครับ มีแต่สั้นเกิน ยาวไปอยู่แบบนั้นแหละ นี่ก็ยาวเกินยาวเกิน นะครับแต่ผมถอดมาจาก เนี่ยชุดของมันทั้งหมดอะ นี่ครับ เอาละครับ ทีนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวครับ แค่หารูใส่น็อตก็จะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว นี่ครับต้องหาคนหนึ่ง ขันน็อตคนหนึ่ง อันนี้ก็ 2-3 วันนะได้ไหม 2-3 วันนะครับผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านแล้วก็ คว้านลูกใหม่แต่ว่าเสื้อสูบ ลูกค้าเอามาทำไว้นานแล้วนะครับก็ ตีปอกอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเสร็จตีปอกคว้านวันนี้จะยกเครื่องกับช่วงล่างขึ้นก่อน ประกอบช่วงกลางกับช่วงข้างชุดคลัตช์ชุดจานไฟให้เสร็จก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบ เสื้อฝาไล่ทีเดียวเลยมันจะสนุกตอนประกอบเสื้อฝาเนี่ยครับเพราะท่อนล่างไม่มีอะไรมากครับ แต่ไล่เสื้อฝานะครับเวลา เขาเรียกว่าอะไร เวลาปาดฝาทีนึงหรือแยงเสื้อทีนึงรถมันก็จะมีผล นะครับมีกำลังวิ่งขึ้นมาหวือหวาขึ้นมาก็ จะสนุกตรงนี้แหละครับเวลาได้ทำมันนะครับ อันนี้ก็เพลา balancer นะครับ เพลา balancer ก็ใส่หยอดลงไป ปุ๊บนี่ในนี้นะครับ แล้วฝาปิดเพลา balancer นี่ครับฝาปิดเพลา balancer นะครับอย่าลืม นะครับตัวนี้หักไปแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยว ปิดไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเชื่อม ทำหูให้ใหม่นะครับเบิกให้ใหม่ตัวนี้ ก็ออกยากแล้วครับงัดไปงัดมาแป๊กเลย อันนี้ก็ มีโอลิงอย่างเดียวนะครับ ดันเข้าได้เลยนี่ครับ เสร็จแล้ว อ่ะนี่ก่อนเลย ก็สังเกตหายไปหูหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเบิกนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องออกมาเชื่อมนะครับเพราะว่ามันงัดออกได้เลยตรงนี้ค่อนข้างจะง่าย ต่อไปก็ ปั๊ม 2T นะครับนี่ครับ ปั๊ม 2T นะครับก็ใส่ให้ตรงกับ ร่องของมันนะครับ ไม่มีอะไรมากตัวนี้ ส่วนรถวัยรุ่นรถแข่งนะครับ ส่วนมากที่ผมเห็นตัวนี้เขาจะกึ่งอุดกันเลยน็อตเลย แฉก ส่วนมากนะครับ เขาจะกึ่งอุดกัน เพราะว่าจะใช้ผสมถังไม่ได้ใช้ปั๊มแบบนี้แล้วนะครับ แล้วถอดผ้าปิดปากจมูกก่อนครับ หายใจไม่ออก ก็มาต่อเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่อะไรก่อนดีอ่ะ <coughs> ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน แกนเกียร์นะครับแกนเกียร์ นี่ครับแกนเกียร์ ปึ๊บเข้าไปโหหนีบนิ้ว แล้วก็ตัวต่อไปนะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็เป็นเหมือนพวกเวฟแหละเป็นดาวเป็นอะไรเป็นเฟือง ที่ว่าเวลาเข้าเกียร์แล้วมันจะหมุนตามอะครับก็ดูร่องริมให้ดีอ้าวเจมร่องริมไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวก่อนครับ ช่างเราล้างลืมริมไว้ไหนไม่รู้ครับ โอเคครับมี3ตัวครับริม หาซื้อยากด้วยนะครับถ้าเกิดหายไปนี่ก็ จะงอกเหมือนกันละครับ
หาอยู่พัก
เจอไหม อ่ะอันนี้ครับเราใส่เข้าไปแล้ว นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวใส่ผิดนะครับเพราะว่ามีริมบังคับอยู่แบบนี้เลยแล้วน็อตล่ะ น็อตตัวที่เป็นแฉกที่เขาตอกมาอ่ะ ไขควงมาเลย ก็เดี๋ยวเราใส่กันคายด้วย เอาตัวเขียวด้วย เราจะใส่น้ำยากันคายให้นะครับนี่ครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยจะไว้ใจน็อตแฉก มันขันไม่ค่อยแน่นด้วยครับมองหัวมันจะรูดๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่กันคายให้ แต่ใส่บางๆพอครับ ใส่เยอะก็ไม่ดีครับ คนต่อไปเขาจะตอกไม่ออกนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเกียร์เข้าได้ ทุกเกียร์รับประกันได้เลยว่าไม่ต้องผ่าเครื่องใหม่อีกอย่างแน่นอนครับนี่ครับหมุนได้ พยายามหมุนเช็คดูนะครับว่ามันติดขัดอะไรไหมนี่ครับ ก็ลิ่มวางไว้เลย ต่อไปเราก็จะใส่ลิ่มนะครับไปที่ข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ1ตัว แล้วก็ที่เฟือง balance อีก1ตัว นะครับ อันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปตอนที่ผมรื้อออก หรือว่าถอดออกนะครับจะเห็นว่าผมถ่ายวิดีโอไว้ สาเหตุที่ผมถ่ายวิดีโอไว้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกลัวประกอบไม่ถูกผมเลยต้องถ่ายไว้ดูนะครับ เอางานงอกแล้วครับเพื่อนๆผมลืมแกนปั๊มดูทีนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่จากฝั่งนี้ไปก่อน ว่า จะใส่เข้าได้ไหมนะครับ ผมก็ลืมสนิทเลย นะครับ เอา ใส่ไม่ได้ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องถอดน็อต <laughs> ถอดน็อตนะครับแล้วก็เอาแกนยัดเข้าไปใหม่แป๊บหนึ่ง